ก็จงพราวพราวสกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทงนภา โอ้เธอ เป็นใครนั้น
และเหมือนเดิมค่ะ มาส่งคุณผู้ชมเข้านอนพร้อมรอยยิ้มกับพวกเขาทั้ง 5 โชว์พราว
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ <laughs> ดึกดึกแบบนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านหิวกันแล้วครับ
ครับผม
ถ้าหิวกันแล้วครับวันนี้ผมเชฟฮ่องเต้มีเมนูพิเศษมาแนะนำกันนะฮะเมนูนั้นก็คืออะไรครับจ๊อบครับ
ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ค่ะ
แล้วอุปกรณ์ที่ให้ซื้อมา
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
อ๋อวัตถุดิบเหรอคะมีน้องไปซื้อมาแล้วค่ะเอาวัตถุดิบอยู่ไหนคะ
ครับพร้อมเลย
อะไร
พร้อมเลยพร้อมเลย
เราทำอาหารหรือทำบุญเนี่ย
ไปตลาดถ้าใช้ถุงพลาสติกเป็นขยะ โลกร้อนครับ
ค่ะ
เราเลยใช้ถังพลาสติกแทน
โลกไม่ร้อนเลย
โลกมันร้อนน้อยลงนิดหนึ่ง
เยี่ยม
นี่ reuse
ใช่
ไหนๆมีของแล้วเริ่มเลยไหม
ผมเริ่มเลยดีกว่า
ขอเชิญเชฟฮ่องเต้ทางนี้ครับแต่ผมขอบอกก่อนว่าการทำกะเพราไก่ไข่ดาวมีสิ่งจำเป็น 3 อย่าง
มีอะไรบ้าง
อย่างแรกครับต้องมีเวลานะครับอย่างที่2คนทำ
คนผมเนี่ย
อย่างที่3คนกินครับผมพร้อมถ้ามีครบแล้วก็
เริ่มเลยครับจ๊อบผมขอไข่เลยแล้วกันเดี๋ยวจะไม่ทันการกัน
น้องๆไปซื้อมาไข่ขอไข่หน่อยค่ะ
ไข่มีไหม
ไข่มีอยู่แล้วเอาไข่เป็ดหรือไข่ไก่ครับ
เอาไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่ไข่ไก่สุกหรือไข่ไก่ดิบครับ
ไข่ไก่สุกจะเอามาทำไมครับ ดิบสิครับต้องทอดต้องดาวอะตอกดิตอกเลย
โอ้โห
แล้วครับนี่
ร้อนขนาดนี้
ไข่ดาวนะครับไข่ดาว
ทำไมเราต้องทำไข่ดาวก่อนครับ
อ้าว มันก็ต้องดาวก่อนแล้วผ่อนทีหลังไง
อ้าว
จ๊อบเดี๋ยว
ยังไงครับเชฟ
เดี๋ยวช่วยๆกันดาวแล้วก็ค่อยๆผ่อนนะโอเค
ครับผมอ้าวดาว
ดาว
ผ่
อน เอาดาวผ่อนเร็วเห็นไหมเนี่ยผ่อนเร็วเละเลยเนี่ย
ระหว่างไข่กำลังจะสุกเราควรจะทำอย่างอื่นไปด้วย
เราเตรียมของสำคัญอีก2อย่างได้เลยคือพริกกับกระเทียมครับท่านผู้ชม
ครับ
เตรียมมาเลยครับ
มีพริกมาเลยใช่ป่ะคะเมื่อกี้ไปซื้อมามีอะไรบ้าง
พริกกระเทียมนี่เป็นสมุนไพรใช่ไหม
ใช่ที่เป็นสมุนไพร
นี่พริก
ไม่รู้ว่าพริกอันนี้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
พริกอะไรครับ
พริกกะเล็ด
ไม่โทษนะโทษนะโทษนะ มันใช่ของเล่นไหมเนี่ย
มันแล้วมันไม่ใช่ของเล่น
มันใช่ของเล่นไหมเนี่ย
เอาพริกจริงๆขอพริกอะค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วครับท่านผู้ชมครับเราใช้พริกขี้หนูกับพริกชี้ฟ้าในการทำกระเพราครับ
พริกขี้หนูเนี่ยนะครับมันจะให้กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติเผ็ดร้อนครับส่วนพริกชี้ฟ้าเนี่ยทำให้สีสันสดใสน่ารับประทานมากเลย
โอเค น้องทางของเราตอนนี้มีพริกขี้หนู
ครับ
แล้วพริกชี้ฟ้าล่ะคะ
ไม่มีปัญหาครับผมไม่ยากครับ พริกขี้หนู
ค่ะ
พริกชี้ฟ้า
เรามีครบ2อย่างแล้ว ทำยังไงกับมัน
เหลือกระเทียมยังมีกระเทียมอีก
อ๋อ
กระเทียมอะกระเทียมอยู่ไหนอะ
กระเทียมกระเทียมกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมปอกหรือยัง
กระเทียม
ย่าง
ปอกซะหน่อยอย่าเอาเปลือกมา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ทำไมไม่ใช้เปลือกครับ
ทำไมอะ
จริงๆแล้วเปลือกกระเทียมเนี่ยผลการวิจัยบอกว่าบำรุงสมองนะครับ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอคะงั้นเราก็เนี่ยค่ะเตรียมเปลือกไว้เลยละกัน
งั้นผมใส่เปลือกไปก่อนเลย
เตรียมเปลือกไว้เตรียมเปลือกไว้
แกเอาแต่เปลือกเนื้อไม่ต้องเอานะ
เนื้อ แต่พริกนี่ต้องโขลกนะต้องโขลกให้ละเอียดนะ
อ้าวตายแล้วไม่ใช่สับเหรอคะต้องโขลกใช่ไหมคะ
โขกด้วยครับพี่
โขลกโขลก
อ้าวโขลกโขลกโขลกค่ะ
โขกได้ครับ
ต้องปรุงเลยไหมครับเชฟ
ไม่ต้องปรุงต้องปรุงไข่ โอ้
อ่ะ
อะไร
ยังไม่ละเอียดเลย ขออีก
เสียงอะไร
อ่ะ โอเค
เรามาทอดไข่ดาวของเราต่อดีกว่าครับ
อันนี้พริกขี้หนู
พูด ใช่
โขก <laughs> พริกขี้หนูโขกแล้ว
พริกชี้ฟ้าโขกยัง
โขกพริกชี้ฟ้าด้วย
โขกด้วย
อ่า
ละเอียดแล้วส่งมาพริกละเอียดแล้วส่งมา ได้
วางไว้
เนี่ยค่ะได้พริกกับกระเทียมแล้วค่ะเชฟ
อันนี้เดี๋ยวผมฝากคุณจ๊อบดูแลเตาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเตรียมข้าวนะฮะ
อ๋อได้ครับเชฟ
จ๊อบเดี๋ยวฝากปรุงเลยฝากปรุงเลย
ครับได้ครับเชฟฮ่องเต้ครับ
ได้ค่ะเร่งไฟหน่อยนะคะ
เอาละ
โอเคค่ะ
ใส่ไก่เลยนะครับ
เดี๋ยวจ๊อบช่วยใส่น้ำตาลครับผมขอน้ำตาล2ช้อนครับ
เอาใส่หมดเลยไหมคะ
ใส่หมดทั้งช้อนเลยครับ
ได้ค่ะ ช้อน
น้ำปลาด้วยน้ำปลาด้วย
น้ำปลา นี่ครับนี่
อ๋อ น้ำปลากี่ช้อนคะ
ช้อนเดียวพอใส่หมดทั้งช้อนเลยนะ
ใส่ทั้งช้อนเลย
หมดทั้งช้อนเลยครับ
แล้วใส่น้ำมันหอยไหมคะ เชฟคะใส่น้ำมันหอยด้วยดีไหมคะ
น้ำมันหอยด้วยน้ำมันหอยด้วย
อ๋อค่ะค่ะน้ำมันหอย
แจ๋วเลยเนี่ยแจ๋วเลยโอ้โห
น้ำมันเอาทั้งช้อนอีกไหมคะ
กลิ่นนี่เข้าจมูก
ทั้งช้อนทั้งช้อนเลยใส่ทั้งช้อนเลยนะ
ใส่
นี่กินกันได้ทั้งครอบครัวเลย
ลงไป
เรานับจำนวนคนแล้วว่า
เวลาผัดเราค่อยๆผัดนะครับ
ครับผม
ให้เนื้อสัตว์เนี่ยสุกประมาณ 80-85% ก็พอคุณค่าทางอาหารสูง
อ้าวตายแล้วใบกะเพราล่ะคะเชฟ
ว่าหลีไฟหน่อย
นี่ไงใบกะเพรานี่มีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ใช้ในการขับลมได้ด้วยนะมีกินแล้วสดชื่น
พอแล้วมั้งคะไก่ก็มีแค่นี้
แต่ช้อนเยอะนะ
ค่ะ
แวววาวใช่ นี่ไงเราใส่ช้อนไปเพื่อสิ่งนี้ไงเราจะให้
ค่ะ
ยังไงครับ
ช้อนได้ช่วยคลุกด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้ใส่ไปเล่นๆแล้วอุณหภูมิของช้อนจะสูงขึ้นสูงขึ้นไก่สุกเร็วขึ้นไหม
อ๋อ
ไม่ได้เล่นๆ
นี่คือความคิดปัญญาชนประเทศไทย
พี่ฮ่องเต้ครับ
ครับผมครับ
ผมสงสัยว่าทำผัดกะเพราเนี่ยครับ
ครับ
เราใส่แค่ใบกะเพราอย่างเดียวเหรอครับครับ
อ๋อใช่ครับเพราะว่าใบกะเพราเนี่ยมันรับประทานง่ายแล้วก็มีประโยชน์ครับ
ค่ะ
หอมด้วย
แล้วมันจะมีก้านไว้ทำไมอะครับ
ถ้าไม่มีก้านใบก็ตกลงดินหมดสิครับ
อันนั้นแปลว่าก้านก็มีประโยชน์กว่าใบดิครับ
ถ้าก้านมีประโยชน์ขนาดนั้น
ใส่ทั้งก้านครับ
นี่หอมมากแล้วนะเนี่ย
คุณแม่เคยบอกว่าถ้ากลิ่นเริ่มหอมเมื่อไหร่ให้เอาก้านออก
โอเค
อ๋อนี่คุณแม่สอนมาอย่างนี้
แม่ก็ใส่ก้านเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ตาย
จะได้จำไว้ว่าจะไม่ไปกินข้าวบ้านลิตา
เอาละครับไก่เราเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะวันนี้ทันกับทางจะเป็นคนตกแต่งจาน
ครับผมตกแต่งจาน
ผมเรียนศิลปากรมาคุกคีอยู่กับวงการศิลปะ
เดี๋ยวค่ะคุณกล้าเอามหาลัยคุณออกขนาดนี้เลยเหรอคะ
ผมเคยเดินผ่านศิลปากรมา ผมคุกคีกับ
ศิลปะ
ผมว่าตอนนี้ควรจะรีบๆครับเพราะว่าช้อนจะไหม้ฮะ
ครับ
พี่ก็ดับไฟก่อนสิ
ดับแล้วผมดับแล้ว
ครับ
ผักรองจานนะคะ
ผักรองจาน
เพื่อแบบสีสันที่สวยงามโอ้โห
นี่ผักรองจานนะครับสังเกตเราจะใช้ผักที่มีใบแผ่กว้างในการรองจานได้รองได้สวยๆ
ผักกาดหอมใช่ไหม
ผักกาดได้หมดเลยนี่ผักสลัดก็ได้แตงกวาก็ด้วยแตงกวาได้
แตงกวาต้องหั่นเป็นแบบไหนคะ
ลิตาจะเล่นกลให้ดูครับ ลิตาจะหั่นแตงกวาให้กลายเป็นแว่น
งั้นก็เอามานี่อ่ะ
เขาเรียกว่าหั่นเป็นแว่นไง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แว่นเนี่ยมันไม่ได้ใส่เป็นพ็อปเล่นๆผมสายตาสั้นจริง
ผมว่าจากแตงกวาเป็นแว่นมันจะกลายเป็นหั่นแว่นเป็นเรื่อง ระวังนะ
ผักรองจานครับ
ค่ะ
มาละเสร็จแล้วครับ
คืออันนี้เดี๋ยวจะได้เลือกใช่ไหมคะว่าจะยังไง
ครับ
ผักรองจานได้แล้วค่ะเชฟ
เอาละครับเอาละครับ
ขอจานครับขอจานเลยนะเอาละผมก็เรียบร้อยแล้วนะ
โอเคค่ะได้แล้วนะคะตอนนี้กระเพราไก่ไข่ดาวเราต้องมีผักรองจานด้วย
วางเลยครับ
พริกไทย
ครับอย่างที่จ๊อบได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับการทำกะเพราไก่ไข่ดาวต้องมี3อย่างครับ1เวลา
ซึ่งเรามี
2คนทำพวกเรา3ครับ
ยังไม่มี
ชิม
ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับท่านผู้ชมทางบ้านจริง
ๆอดกินไง
เพราะว่าเนี่ยหอมมากกลิ่นเนี่ยในห้องส่งตอนนี้คือน้ำลายไหลกันหมดแล้วฉะนั้นตอนนี้ความโชคดีจะไปตกอยู่ที่ท่านผู้ชมในห้องส่ง
ครับ
พี่นุ่นครับ
เป็นเกียรติให้กับโชว์พราวหน่อยครับ
เชิญพี่นุ่นมาตรงนี้หน่อยค่ะมาชิมฝีมือน้องๆหน่อยในค่ำคืนนี้ ช่วยพี่นุ่นลงไปด้วยพี่นุ่นใส่ส้นสูง
เชิญโอ้โหข้างบนไม่เป็นเลยเร็วๆ
ขอก่อนเลยนะคะ
เหมือนพี่นุ่นกำลังจะเดินลงสู่นรกอ่ะ
ก้าวขาผิดข้างนี่ตกนรก
เชิญเลยครับ
พี่นุ่นเลือกทานได้นะไก่กับช้อนจะทานอะไรนะ
พี่นุ่นพรุ่งนี้มีงานหรือเปล่าคะ
ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นนะคะอุ้ยช้อนสั่น
โอ้ตื่นเต้นอยู่แล้วล่ะครับ
พี่นุ่นอยากชิมช้อน
จะชิมช้อนนะเอาข้าวด้วยไหมอ่ะ
โอ้ยเอาให้หมดเลยครับ เอาตายแล้ว
ผมจะเลือกชิมไข่ดาว
จริงไม่ได้แต่ต้อง
เดี๋ยวนะ
อ้ามเข้าให้
นะครับ
ครับ
พูดไม่ออกอะผมว่า
มันอร่อยค่ะ
ผมว่าพี่เขาเริ่มโกรธแล้วล่ะครับ
จริงเหรอ
พี่นุ่นตาแดงนะครับ เผ็ดไปป่ะฮะลูกพริกไทยเยอะไป
ไม่ได้ใส่พริกไทยอยากได้พริกไทยไหมคะ
ได้แล้วครับ
บรรยายไม่ออก
ถังขยะมา
อร่อย อร่อย
โอ้ยอร่อย ขอบคุณอาหารจานอร่อยจากโชว์พราวค่ะ
ก็โชว์พราว พราวสักดาวมันดังดวงดาวที่
สุดยอดมากเลย สำหรับค่ำคืนนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะคงได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวประทับใจจากแขกรับเชิญนะคะ แล้วก็ความเพลิดเพลินจากทุกช่วงของพราวของพวกเรานะคะ สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพราวที่ไหนต้องรอติดตามค่ะ แต่สำหรับคืนนี้ขอส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
คือถ้าเรามีสติในทุกขั้นตอนของการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะมีเหตุผลรองรับของมันอยู่ เราจะรู้ว่าเหตุใดเราถึงตัดสินใจทำแบบนี้ หรือว่าชีวิตต่อไปข้างหน้าเรา plan อะไรไว้สำหรับตัวเรา คือเราใช้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราก็เห็นอะไรในโลกมามาก สุขทุกข์เราก็ผ่าน แล้วพี่ขวัญก็แค่สรุปกับตัวเองว่า ไม่ว่า ชีวิตมันจะสุขจะทุกข์หรือมันจะมีอะไรที่รอเราอยู่ข้างหน้า คำตอบของชีวิตมีคำตอบเดียวเท่านั้น คือเราต้องเดินต่อไป